ยายที่อยู่บ้านข้างๆเนี่ย เคาะได้เลยครับเคาะได้เลยครับ ถือว่าเรามาเยี่ยมมาสักการะบูชา
ครับ
ครับ
สวยนะเต่าทอง
ครับ สถานที่ที่ว่ากลุ่มสมบัติที่เขาเห็นว่ากำไร ก็ที่เขาทับลงไปก็น่าจะเยอะนะครับ ที่ปู่ย่าตายายก็เล่าให้ฟังนะครับ
อ๋อ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่บุญเจริญสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณพ่อผู้ใหญ่
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเนาะที่
ครับ
เห็น
ทีมงาน
ทีมงาน YouTube เนาะมา
ถ่ายทำ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ครับผม
ผมเองก็มาด้วยบังเอิญเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าวันนี้บังเอิญ
ตรงนี้ชื่อว่าอะไรครับตรงนี้สถานที่ตรงนี้
ตรงนี้สถานที่โบราณสถานปราสาทวัดเต่าทองครับ
โบราณสถาน
โบราณสถาน
ก็เป็นวัดต่อเนื่องกับวัดเต่าทองแต่ว่าณตอนนี้ก็คือมีเส้นทางผ่านนะครับผ่าน
ปราสาท อืม
ผ่ากลางก็คือระหว่างนี้ก็เป็น โบราณสถานแล้วตอนนี้
ครับ
ครับโบราณสถาน
คือยังมีพระทำวัดอยู่ไหมครับที่นี่
ไม่มีครับไม่ให้พระมานิมนต์มาอยู่นี่ครับ สถานที่ตรงนี้ก็เนื้อที่ทั้งหมด5 ไร่ 2 งาน5 ไร่ 2 งาน ก็ถือว่าเป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องเราเนาะ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ถือว่าผมเพิ่งรับตำแหน่งมาตั้งแต่ปี61ก็เรื่องเกี่ยวกับ สถานที่ตรงนี้อาจจะรู้ไม่เพียงพอนะครับ
คร่าวๆก็ได้ครับ
เห็นเดียวกันเล่าขานของพี่น้อง ปู่ย่าตายายก็เล่าขานว่าตรงนี้จะเป็น ถ้ากับเป็นสวนสับปะรดเยอะมากครับสับปะรดตรงนี้
อืม
ครับ ก็คือที่ขอกรมศิลป์เขาเกี่ยวกับการสร้างศิลาแรงก็ขอยากครับ พอสร้างได้แล้วก็หมด ทุนของชาวบ้านเพราะว่ากลัวดินมันสไลด์ทิ้งเฉยๆเป็นห่วง
เห็นว่าคุณพระได้ก็เยอะที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับตามที่การพิธีบวงสรวงเขาบอกว่ายังอยู่เยอะ
พระพุทธ ยังเยอะ
ตรงนี้อยู่เยอะครับ
พระโบราณพระเก่า
ครับโบราณพระเก่า แต่ว่าเรายังไม่มีเหมือนประสิทธิภาพในการที่จะ เอาคนที่รู้จริงๆครับมาเปิดพิธีเปิดตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวปีใหม่อาจจะมีมั้งครับปรึกษาหารือกันแล้ว
จะไปเปิดภูมิตรงนี้
ครับช่วงปีใหม่ครับ
ช่วงปีใหม่
ปรึกษากับน้องๆเยาวชน ที่กลับมาช่วงเทศกาลครับ
ครับ เดี๋ยวพาผู้ใหญ่ลองเดินดูพาเดินดูตรงไหนบ้างครับที่จะให้ดูบ้างครับตรงนี้มีอะไรบ้างที่นี่ครับ
ครับ ก็ที่ตรงนี้ที่เห็นองค์พระประธานก็คือเป็นปราสาทเก่านะครับปราสาทที่ผมเอง
ปราสาทเก่า
ก็เกิดมาทันอยู่แต่ยังเป็นเด็กเนาะ
ครับ
ครับ
เห็นแต่ช่วงนั้นเห็นเขาเล่าขานว่า
ปราสาท
มีกลุ่มสมบัติอยู่ เลยชาวบ้านเห็นว่าคนเขาจะมาขุดเอาเลยท่านตัดสินใจกับท่านกำนันยอนอุ่นศิลป์นะครับที่เป็นอดีตกำนันท่านก็มาสร้างองค์พระประธานทับไว้นะครับ
ครับปราสาทเก่า
เพื่อป้องกันไม่ให้การขโมยเกี่ยวกับ กลุ่มสมบัติตรงนี้นะครับ ที่ผมได้ประสานงานกรมศิลป์ก็บอกว่าพิพิธภัณฑ์สุรินทร์เขาบอกว่าไม่ต้องสร้างอะไรต่อไปก็คือปล่อยไว้งี้ก่อน ครับ
อ๋อ สาธุพระประธานองค์ใหญ่
ครับ
เคยมีคนจะมาขุดสมบัติ
ครับผม
ก็เลยสร้างครับ
สร้างทับครับ
สร้างพระประธานทับไปเลย
ครับผมสร้างทับก็ถือว่าเป็น แต่ผมตอนนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณ6 ขวบแล้ว
อืม
ที่พ่อแม่ก็เล่าให้ฟัง ก็อิฐก็ยังเห็นอยู่ครับอิฐเก่า ครับ แต่พูดถึงว่าตอนมีพายุลมตอนนั้นคือมีต้นมะขามอยู่ คนเห็นแต่จ่าว่าจะล้มทับองค์พระประธานตัวนี้แต่ไม่ล้ม
อืม
เหมือนจะพัดผ่านไปครับ
ไม่ล้ม อืม
แต่ต้นไม้บริเวณนี้ พายุ สังกะสีในหมู่บ้านปลิวแต่ในนี้ไม่มีปลิว
ค่ะ
ผ่านตลอด
อืม
ไม่มีปลิว ที่ทาง คุณนายของอะไรครับเกี่ยวกับกาชาดเขามาแจกถุงยางชีพก็บอกว่าตรงนี้นี่ ไม่น่าจะผ่านไปได้เลยเพราะ ในนี้ประมาณ30หลังคาเรือนครับในหมู่บ้านที่
อืม
อืม
พายุเอาไป ประมาณต้นพฤษภานะครับที่พายุลมตอนนั้นแรง
ค่ะแล้วจุดที่พระพุทธขึ้นมาอยู่ตรงไหนเนาะค่ะ
ที่พระผูกทัดที่สร้าง ก่อปูนไว้นะครับ
ฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
กับทางโน้นครับ
อืม
ค่ะไปเราไปทางโน้นกันเนาะ
มีพระพุทธรูป
ขอประวัติเต่าทองนิดนึงนะคะ
ผุดขึ้นมาครับ
ประวัติเต่าทอง
คือตอนนั้นก็คือเห็นว่าตอนนั้นบวงสรวงนะมีคน เหมือนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย อดีตรุ่นนั้นแกเหมือนกับ แกเดินไปช่วงพิธีทำพิธีบวงสรวงฮะแกไปเหมือนไปเหยียบโดนครับ
จาก
อืม
เหยียบโดน
เต่าบอก
ครับเหยียบโดนแต่ตอนนี้ก็คือว่าแกเนี่ย เกษียณอายุราชการไปแกก็ไม่ปกติครับตอนนี้ก็สงสารแกว่าแกเหมือนกับทุกพลภาคนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ที่ขาที่แกไปเขี่ย
อ๋อ ที่เคลียร์โดน
แต่แกรู้เท่าไม่ถึงการไม่ว่าแต่เขาแต่เราครับ
โอเคโดน
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แกเก็บไปไว้ที่บ้าน เพื่อนตอนนั้นดร.น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์แกมาทำพิธีแกต้องย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งตามที่ผมจำได้ผมไม่ได้ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ครับตอนนั้น
อืม
เป็นสามัญชนธรรมดาชาวบ้านธรรมดาก็เก็บขยะช่วยเขา ครับ ดูพระพุทธ
ตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหมครับพระ
ยังอยู่ครับ
สามารถไปชมได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ที่เดี๋ยวขอประวัติเต่าทองนิดนึงค่ะมาค่ะ
โอ้ที่เขาเล่ากันมาก็คือแต่ก่อนมันเหมือนลักษณะว่าเป็น คือเวลาทำพิธีอะไรก็แล้วแต่มันจะมีเหมือนว่าเต่าจากสระล่างจะคลานขึ้นมาเป็นร้อยๆตัวครับ
อืม
สิ่งที่คลานลงมาขึ้นมา
อ๋อ
บนนี้ปุ๊บเหมือนว่าเป็นพิธีขลังนะครับ เลยพญาเต่าตรงนี้เลยก็สร้างรูปปั้นขึ้นไว้
อืม
ครับ
ครับ ในสุ
สร้างรูปปั้นไว้เลยเรียกว่าศาลพญาเต่าเนาะ
ครับก็เหมือนกับว่าเป็นชื่อของที่เขาเล่าขานว่าเป็น ตรงนี้คือพญาเต่าเยอะที่สุดนะครับไม่ว่าแต่วัดแต่เขาตั้งชื่อว่าวัดเต่าทอง
อ๋อ
วัดเต่า
วัดเต่า
วัดเต่าทอง
ทอง
ทองครับ
ครับวัดเต่าทอง
อืม
เพราะสถานที่ตรงนี้มันจะเป็นควบคู่กับวัด แต่ก่อนเขามาสร้างวัดอยู่ตรงนี้ยังไม่มีวัดล่างเขาบอกฟ้าผ่า
อืม
ก็เลยต้อง
โอ้ตรงเลยต้อง
คือครับก็ต้องย้ายว่าไปสร้างวัดอยู่ข้างล่างครับ
เพิ่นไม่ให้อยู่ข้างบนเนาะ
ครับ
ท่านผู้ใหญ่เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูพระผุดเนาะ
ขอ เปิดฝาเครื่องดื่มถวายตรงไหนดีนะครับ
โอ้ปลดฝาเครื่องดื่มถวายตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยว
ครับผม
แต่เห็นตัวเลข
ผู้ใหญ่ไปถวายเลยครับ
ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวเอาฝามาให้ลูกศิษย์ลูกหาเลยครับอ่ะ
ขอตัวเลข
ทุกคนครับตัวเลขก่อนครับขอสมบัติให้ FC นะครับสมบัติอยู่ข้างล่างเยอะนะครับ
ตุลูกหลาน
วันนี้เราขอสมบัติ
ของทีมงาน
ลูกหมดลาบเนาะ
ทูบีนะครับเนาะอะไรนะครับเอา YouTube ครับเขามาทำข่าวก็ขอให้องค์พระประธานจงรับรู้
ทูงาน YouTube สาธุ
อิมังสุปปะชนะสัมปนังสาธุถวาย อันอำเภอ
ขอฝาเครื่องดื่มมาดูตัวเลขให้หน่อยอ่ะ ผู้ใหญ่ดูให้หน่อยอ่ะตัวไหนครับอ่ะ
นะครับ
ตัวเลขอะไรอ่านมองเห็นไหมครับเนี่ย
โอ้ ผมมองไม่เห็นเลยครับท่าน ครับ
199จริงครับ
ครับ
199
ไปสองต้นเอก
แดง
199นะครับ
ถวาย
เด็กยังกึ่ง199นะครับ
199
โอ้เลขสวยตัว199
199นะครับ
199ทุกคนนะครับ
พ่อผู้ใหญ่ครับเห็นเหมือนมีคนเคยมาจุดธูปเสี่ยงทายด้วย
พี่น้องบ้านนี้ถูกลอตเตอรี่3 คนคิดดูครับ วันที่ 1นะ
รางวั ลที่หนึ่งบอก
ครับนี่คุ้มตรงนี้เนี่ยถูกเว้น2 ปี4 ปีมั่งวันที่1เนี่ยอยู่คุ้ม
วันที่หนึ่งอ๋อ
วันที่1 3 คนนะครับที่ถูก
โอ้ถูกรางวัลที่หนึ่งสามคนเหรอ
ครับ 3 คนเหลือ
แสดงว่ามาขอ
สามคนแล้ว
เชื่อ
โชคตรงนี้ใช่ไหมคะตรงหน้าองค์พระประธาน
คือผมเองไม่ทราบนะว่าแต่ว่าน่าจะเป็นบารมีของท่านที่เคยทำบุญร่วมนะครับอย่างนี้
ค่ะ
ครับ ท่านยังไงเอา
ครับ
เขียนไว้นะ
เขียนไว้จะหน่อยก็ได้อะเอา
ผมไว้
เขียนไว้
ไว้นี่ก็ได้จะเลขออก
นะครับ
อะไรอะไรเนาะเมื่อกี้นี้นะ
นะครับ
199ครับ
199
199
นี่แหละครับอิฐปราสาทเก่า
199 191หรือ 199 เนาะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดู ปราสาทเก่า
ครับ
199ทุกคน
ทานบ้านเต่าทอง
สีเหลืองๆนี่ก็คล้ายๆเป็นทอง
โอ้ครับผม
ทรัพย์สมบัติอยู่ด้านล่างเยอะ
ของดี
ครับผม
เลย
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
ตั้งเขามาปุ๊บมันจะแยกเลยมันแยกไปมันไม่ผ่านมาตรงนี้มันไม่ตกหมู่บ้านนี้จะ ได้น้ำช้าเอาพิธีร่างทรงมาเด็ก เด็กที่เขาก็ น่าจะเชี่ยวชาญแต่เผอิญมันเป็นช่วงเข้าพรรษา ทีนี้สัมภเวสีเข้าแล้วไม่ออกเกือบช็อกนะครับ
โอ้
ต้องเอาเข้าห้อง ICU เลย เกือบจะ <laughs> ได้โดนสอบผู้ใหญ่เลย
เขาเป็นอะไรนะผู้ใหญ่
คือมาร่างทรงเสร็จปุ๊บทีนี้คือร่างทรงนั้นคือไม่ออกไงสัมภเวสีเข้าซ้ำต่อเลย
ไม่ออก เข้าไม่ออกเลย
ไม่ออกครับ
โอ้แรงมาก
ต้องเอาเข้าห้อง ICU
ICU เลยอ๋อ สาเหตุเพราะอะไรผู้ใหญ่
สาเหตุเขาบอกว่าหนึ่งคือ เหมือนกับเด็กนะครับเด็กบางทีอาจจะ การที่เขา มาทำพิธีอย่างนี้อาจจะ ยังไม่ พอตัวนะครับ
ก็คือยังไม่มีพลังพอ
ครับ พอ ครับพออาจารย์เขาเป็นพระเหมือนกันนะ อยู
อ๋อ่
อำเภอลำดวนก็บอกว่าโอ้พิธีตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆอย่ามาทำตรงอย่างนี้นะก็ไม่รู้ว่าลูกศิษย์เขาจะมา ตั้งส่งอยู่ตรงนี้นะครับคิดว่าแต่ตามหมู่บ้านธรรมดา
อืม
ตามความเชื่อ ไปดูพระผุดไหมครับ
ไปเรา
ค่ะ
ครับครับ
ไปดูกันครับ
นี่แหละผ้าเก่าแก่ผ้า
ครับผม ครับผม
ดูเราเดินมานี่ฝน
ทางนี้พญาเต่านะครับทางนี้
โอ้พญาเต่ากันได้อะ
พยา ดูพยาดาว
ดูก่อนดูก่อนไหมครับ
ดูฝนตกเลยเข้ามานี่ครับดูสิปล่อยๆมันน้ำมนต์รถเลยอะ สาธุเดี๋ยวลูกหลานขอดูด้วยครับ
<laughs> โอ้หลอดไฟ
ศาลพญาเต่าทุกคน อ่ะ นี่ครับ โอ้
ตอนที่เขาร่างทรงที่ผ่านมานี่เขาบอกว่า ครับ
ให้แล้วทุกคนนะครับ ก็ทุกคนมาเยี่ยมมาชมมาไหว้ได้
มาเยี่ยมมาชมเพื่อเอา
โชคลาภได้
กับโชคลาภไม่ว่าแต่เอาข่าวสารเพื่อให้สายบุญมาแวะเวียน
ครับ
มาสักการะบูชานะครับเนาะ
สวยงามมากเนาะศาลเต่า
ครับ
ไหน
ของผมกฐินที่25ได้ท่านเด้อ
กฐิน25
ครับจะตั้งอยู่นี่แหละ
อ๋อครับ
จะมีกฐินหลวงด้วยของวัด พระธรรมกาย ท่านมอบเงินมาให้หลวงพ่อแล้วล่ะ
อ๋อ
10,000
ครับนี่เต่าทองนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่นี่เนาะปราสาทเต่าทองเนาะ
ครับครับ
นี่คือสัญลักษณ์ของปราสาท
ครับ
ก็คือมีเต่า
ก็คือมีเต่าเยอะใช่ไหมคะ
ครับเต่าเยอะ
เยอะ
คือพูดง่ายว่าเวลาทำพิธีอะไรก็แล้วแต่คือเต่าเขาจะ คือความบังเอิญนะครับว่าเขาจะคลานขึ้น
คลานขึ้นจริงๆนะนี่
การไม่เขาคลานขึ้นมาโดยที่คนแบบมันคืองงนะครับงงว่า ทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะเหมือนลักษณะสื่อว่าเขา มาหาแม่หรือพญาอยู่ตรงนี้พญาเต่า
เยอะ
ครับ เลยเขามีการเล่าขานกันว่าน่าจะ เป็นการ ที่เขาจะต้องเหมือนลักษณะว่าเขาต้องเชื่อว่า พญาตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ พอคลานขึ้นมา
โอ้
ทำพิธีใดก็แล้วแต่
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอะไรนะผู้ใหญ่
ดูพระผุดครับพระผุดองค์พระ
พระ